Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับใน Excel Shot รายการที่จะสอน Excel จบสั้นๆ ภายใน สอง นาทีนะครับ วันนี้นะครับพี่จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนนะครับปีพศนะครับจากปีคริสตศักราชเป็นปีพุทธศักราชนะครับ วิธีการนะครับ หากเราพิมพ์วันที่เข้าไปนะครับ อย่างเช่นวันที่ สี่ วันเดือน เจ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ Excel จะมอง default ค่าเป็นปีคริสตศักราชเสมอนะครับสมมุตินะครับเราใช้วิธีการแก้ไขโดยการพิมพ์ สี่ทับเจ็ดทับสองห้าหกสี่ แบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ Excel ยังคงจะมองเป็นปีคริสตศักราชอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเป็นปีคริสตศักราชที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็จะไม่ถูกต้อง ดังนั้นนะครับ วิธีที่ถูกต้องนะครับ จะต้องใช้วิธีการพิมพ์ปีคริสตศักราชที่ถูกต้องเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วคลิกขวาครับ แล้วก็มาที่ Format Cell นะครับ แล้วตรงนี้นะครับจะสังเกตว่าข้างบนเนี่ยมันจะเป็นปีคริสตศักราชอยู่นะครับ เรามาเปลี่ยนข้างล่างนี่ครับจาก Gregorian นะครับให้กลายเป็น Thai Buddhist นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ Input Date นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเค แค่นี้ครับ เราก็จะได้เป็นปีที่เป็นปีพุทธศักราชอย่างถูกต้องนะครับ เราก็สามารถนะครับแก้ไปแก้กลับได้นะครับ อย่างเช่น กรณีนี้นะครับ เราพิมพ์ปี สี่ทับเจ็ดทับสองหนึ่ง นะครับ มันก็จะยังโชว์เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ แต่ถ้าข้างบนนะครับ เราพิมพ์เป็นปี สี่ทับเจ็ดทับสองหนึ่ง นะครับ Excel จะมองเป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทันทีนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับมันมองเป็นปีพุทธศักราชแล้วนะครับ มันจะเริ่มที่ สองพันห้าร้อย นะครับ และตามด้วยเลข สองหนึ่ง ที่เราพิมพ์เข้าไปนะครับ ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับอ่ะหากน้องๆ ชอบใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ และที่สำคัญแชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนของเรานะครับ เราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ